นักสืบชาวเน็ตขุดภาพเก่า จ๊ะนงผณี ยกมือไหว้ ตั๊กแตนชลดา ในรายการ คุยแซ่บโชว์ ออกอากาศเมื่อสองปีก่อนหน้านี้หายสงสัยปริศนาดราม่า น้องไหว้พี่ตอนไหนคะ ภาคต่อยังมาเรื่อยๆงานนี้มีคนหงายเงือบบ้างแหละ หลังจากที่ชาวเน็ตสืบค้นพบคลิปเหตุการณ์ จ๊ะนงผณีมหาดไทย ยกพนมมือไหว้สวยงาม ตั๊กแตนชลดาทองจุนกลาง เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเมื่อสองปีก่อนในรายการ คุยแซบโชว์ คุยแซบโชว์ ตอบปริศนาไขกระจ่าง ปมข้อสงสัยสุดคาใจกรณีวลีดราม่ากลางไลฟ์สดของสาวแตนที่ว่า น้องไหว้พี่ตอนไหนคะ หรือพี่ความจำเสื่อม ทั้งนี้ภายในรายการ คุยแซบโชว์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาเป็นตอนออกอากาศที่ได้ ใบเตยกระแตจ๊ะอาสยาม เป็นแขกรับเชิญร่วมกันและมี ตั๊กแตนชลดา มารับบทเป็นพิธีกรร่วมกับ พี เค นั่นเอง อย่างไรก็ตามปกติเวลาเข้ารายการคุยแซบโชว์ผู้ที่มาเป็นแขกรับเชิญจะต้องพนมมือบอกกล่าวทักทาย สวัสดี พิธีกรและผู้ชมหน้ากล้องด้วยการไหว้อยู่แล้วซึ่งสาวจ๊ะในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญในรายการนี้ก็ต้องยกมือสวัสดีพิธีกรทั้งสองคน ส่งผลให้ชาวเน็ตเอาไปแซว ตั๊กแตน ปมว่าน้องไหว้พี่ตอนไหน ก็ถือเป็นการตอบให้แล้วว่าคุณจ๊ะยกมือไหว้พี่แตนตามที่พูดแล้วนะ บอกเลยว่างานนี้กลายเป็นมีมาลากแซวกันไปอีกยาวๆ เรียกว่ายังคงเป็นในฝั่งของสาวจ๊ะนงผณี ที่งัดโชว์หลักฐานต่างๆทั้งก่อนหน้านี้ผ่านทางไลฟ์สด และกระทั่งตอนนี้ที่ตนเองอยู่เฉยๆ แต่ก็มีชาวเน็ตมือดี จับภาพสังเกตได้อย่างดีเยี่ยมจนกลายเป็นมีมให้คนแซวกันในขณะนี้นั่นเอง สำหรับปมดราม่าจ๊ะนงผณี ทะเลาะกับตั๊กแตนชลดา ชาวเน็ตต่างให้ความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเกิดจากปัญหาการเข้าใจผิดจากเรื่องที่ไม่น่าจะกลายเป็นดราม่าใหญ่โตไปได้ก็กลายเป็นกระแสโต้กลับผ่านไลฟ์สดกันจนถึงวันนี้ ทว่าชาวเน็ตกลับกล่าวชมเชย จ๊ะว่ามีการพูดอธิบายเหตุผลพร้อมหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้ง ส่วนฝั่งของสาวแตนดันตรงกันข้ามเพราะคนส่วนใหญ่ทัวร์ลงยับวิจารณ์การทำไลฟ์สดตอบโต้ ว่ากล่าวอ้างสารพัดแต่ไม่ยอมมาเคลียร์ตรงๆ อาศัยความเป็นผู้ใหญ่กว่าในการแสดงออกทางความคิดเห็นเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าความเป็นจริงของการไลฟ์สดแถลงการแจงปมดราม่าคิวคอนเสิร์ตการแสดงของทั้งคู่จะเป็นเช่นไร ใครเมาใครลืมไหว้ใครไม่รับไหว้ก็ต้องรอทั้งหมดออกมาชี้แจงกันต่ออีกครั้งครับ